พาทุกคนมาเที่ยวธรรมชาติค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้านนอกโน้นก็จะเป็นป่ายางป่าปาล์มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารนะคะ เป็นลำธาร หน้าแล้งก็จะมาเล่นน้ำกันนะคะ ถ้าอากาศร้อน ถ้าอากาศร้อนก็จะมาเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ ทุกคน พามาเที่ยวลำธารค่ะ พามาเที่ยวลำธาร เย็นสบายนะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นะคะ อยู่ใกล้ๆ น้ำตรงนี้จะไหลทั้งปีเลยนะคะ น้ำนี่จะไหลทั้งปีเลยนะคะ มีให้อาบ มีให้เล่นทั้งปีเลย แต่ถ้าฝนตกนะ ถ้าฝนตกหรือว่า อ่า ฤดูน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเจิ่งนองไปด้วยน้ำนะคะ ทุกคน เนี่ย ตรงเนี้ย น้ำจะขึ้นมาถึงตลิ่งแถวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ ลำธารนะคะ ลำธาร ลำธาร มีปลาด้วยนะทุกคน มีปลาด้วยนะ นี่คือรากไม้นะคะ ตรงนี้รากไม้ ใกล้ตลิ่ง ถ้าเด็กๆมาเล่นน้ำก็จะมายืนตรงนี้นะคะ แล้วก็กระโดดนะ โดดลงน้ำตรงนี้อะค่ะ โอ้พี่จงปีนมา นี่ค่ะ มันก็เป็นไม้ที่อยู่ในตลิ่งน้ำนะคะ พี่จงก็ไม่รู้นะ เรียกว่าต้นอะไรเนาะ เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะคะ แต่กอมันจะใหญ่มากเลยนะ จะขึ้นตามเนี่ยค่ะ ตามห้วยนะคะ เนี่ย ได้ยินเสียงน้ำธรรมชาติไหมคะทุกคน นี่ค่ะ นู้นไปนู้นเลยนะคะ เรามาชมธรรมชาติด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ น้ำในบึงนั้นมันก็ชนก็โชกกลายเป็น และโลกเสียงซาตึงซาตึง ตึงซาตึงซาพายุผ่าลงกลางบึงนี้ตายวายบึงเลยอดดึงบัวแดง บัวกลางบึงพี่อยากจะดึง สักสองดอก แหวกแน่แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม สวยไหมคะทุกคน ตอนนี้เย็นระรื่นเลยนะคะ พี่จงพามาเที่ยวลำธารค่ะ ลำธารใกล้ๆบ้านนี่แหละนะคะทุกคน นานๆจะได้มาสักทีนะคะ บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยเลยถอยมานั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมารุมแซง แต่พึ่งมันแกล้งทำเป็นราวเป็นเจ้าองค์ น้ำในบึงนั้นมันก็ชน ก็โชกกลายเป็น ละโลกเสียงสาตึงสาตึง ตึงสา ตึงสาพายุผ่าลงกลางบึงนี้ตายวายบึงเลยอดดึงบัวแดง สวยงามนะคะทุกคน เย็นช่ำเย็นช่ำ เย็นช่ำเย็นช่ำค่ะ นะคะ ลำธารลำห้วยนะคะ นี่พามาเที่ยวลำธารลำห้วย มีปลานะคะทุกคน ถ้าวางอวนวางเบ็ดก็มีปลานะคะ จ้านะจ้านะจ้า พามาเย็นเย็นสบายสบายค่ะ พามาเย็นเย็นสบายสบายนะคะทุกคน นะคะ จะเลาะเลาะ ลำธารไปเรื่อยๆนะคะยาวไปรอบๆเลยนะคะอันนี้ก็ ลำธารเส้นนี้นะคะไปนู่น ไปถึงไปถึงบ้านพี่จงเลยนะคะ ถึงบ้านพี่จงเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคนเย็นฉ่ำเย็นฉ่ำไปด้วยกันจ้า เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำไปด้วยกันนะคะ เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำ มาเที่ยวลำธารค่ะธรรมชาติค่ะทุกคน หนีจากในเมืองเข้าธรรมชาติมั่งเนาะ หนีจากในเมืองเข้าไปชมธรรมชาติมั่งนะคะ อันนี้ไม่มีใครปั้นแต่งนะคะเป็นธรรมชาติล้วนๆนะจ๊ะทุกคน ธรรมชาติล้วนๆค่ะ สวัสดีค่ะ พามาดูนะคะท้องฟ้า เวลาห้าโมงเย็นนะคะทุกคน แสงตะวันนะคะ ก็ จะค่อยต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกคน ชมไปด้วยกันนะคะ ชมแสงพระอาทิตย์ไปด้วยกันค่ะ ก้อนเมฆก็จะมาบดบังแสงพระอาทิตย์นะคะทุกคน นี่คือ ไร่ขนุนนะคะ ไร่ขนุนนะคะ ท้องฟ้ายามเย็นค่ะ นี่คือท้องฟ้ายามเย็นนะคะแสงตะวันนะคะ อัสดงนะคะ ทุกคน นะคะ ท้องฟ้าภาคใต้ ยามเย็นกับท้องฟ้าภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ฟ้าเดียวกัน จะเหมือนกันหรือเปล่า เออ ฟ้าเดียวกันจะเหมือนกันหรือเปล่า เก็บภาพบรรยากาศยามเย็นมาให้ดูกันค่ะ มีก้อนเมฆนะคะ ไปบดบังแสงพระอาทิตย์นะคะ อ่า แต่วันนี้ที่ ที่ภาคใต้นะคะ จังหวัดตรัง ฝนไม่ตกนะคะ แต่ฟ้าหลัวนะคะ ฟ้าก็ เป็น เป็นเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะคะ เหมือน อ่า ภาคเหนือย่างเข้าฤดูหนาวอะไรแบบนั้นแหละค่ะ เหมือนกันนะคะ อากาศแบบนั้นเลยนะคะ อ่า เก็บบรรยากาศเก็บภาพมาให้ดูชมกันนะคะ ทุกคน ท้องฟ้ายามเย็นนะคะทุกคน เมฆบดบัง เมฆ เมฆบดบังดวงอาทิตย์หมดแล้วนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า ท้องฟ้านะคะ มีแต่ มีแต่เมฆดำทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ดูฟ้าหลัวไปด้วยกันนะคะ ดูท้องฟ้าไปด้วยกัน ดูที่ว่าก้อนเมฆนี้มันจะออกจากดวงพระอาทิตย์หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ จะหกโมงแล้วนะคะ ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคน เก็บบรรยากาศท้องฟ้ายามเย็นมาให้ดูค่ะ นกกาก็ไม่มีบินกลับรังนะคะ ปกติแล้วยามเย็นนะ นกกานะคะ จะบินกลับรังนะ เป็นฝูงเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีอ่ะ เออ ท้องฟ้า ดวงอาทิตย์เริ่มจะ จะแย่งซีนของเมฆแล้วนะคะ อ่า ออกมา เมฆเยอะจริงๆเลยค่ะทุกคน ท้องฟ้ายามเย็นจ้า นะคะ ฟ้ายามเย็น บดบังดวงอาทิตย์นะคะ บดบังดวงอาทิตย์ จะไม่มีแสงแล้วนะคะ อาทิตย์ บังดวงอาทิตย์ หลีลงหลีลงแล้วนะคะทุกคน ไม่มีทุ่งนาเหมือนเหมือนภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานไม่เหมือนบ้านยายพวงแก้วนะคะ ไม่เหมือนบ้านแม่นมพวงแก้วกับ อ่าบ้านยายน้องนะคะ มีท้องนานะคะ บ้านยายน้อยก็มีท้องนาเนาะ บ้านพี่จงไม่มีท้องนานะคะ มีแต่ป่ายางป่าปาล์มนะคะอืม อันนี้ก็ เตรียมแปลงไว้ปลูกนะคะ เตรียมแปลงไว้ปลูก ไม่ทราบว่าจะปลูก ปลูก อ่าอะไรดีนะคะ น่าจะเป็นยางนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วว่าปลูกแล้วนะคะ เป็นยางนะคะ ต้นยางนะคะ บดบังหมดแล้วดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์นะคะ ไม่มีแล้ว ขนาดแสงพระอาทิตย์นะ ก็เหมือนคนที่ว่าอวดตนเองมีแสงนะคะ ในที่สุดนะคะ ธรรมชาติ ก็จัดการธรรมชาตินะคะ มีแสงก็มีนะคะ เมฆมาบดบังแสงได้เหมือนกันนะคะ เหมือนคนแหละค่ะนะคะ มนุษย์ปุถุชนคนทั่วไปนะคะ อย่าลุ่มหลงในในลาภยศของตัวเองนะคะ ในเมื่อตอนหนึ่งที่มีชื่อมีเสียงอย่าลุ่มหลงนะคะ อย่าลุ่มหลงลาภเกียรติยศของตัวเองนะคะ ให้พึงสังวรไว้ว่านะคะ พึงสังวรไว้ว่า มียศเสื่อมยศ มีลาภเสื่อมยาลาภนะคะอ่าสูงเทียมฟ้าต่ำเทียมดินนะคะ สูงเทียมฟ้าต่ำเทียมดินนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลุ่มหลงในลาภในยศที่มีอยู่นะคะ อย่าดูหมิ่นดูแคลนคนที่ด้อยกว่า วันหนึ่งตัวเองหมดแสงอับแสงนะคะ จะยืนอยู่ต่อสังคมไม่ได้นะ จะยืนอยู่ต่อสังคมไม่ได้อืมอย่าดูถูกคนที่ด้อยกว่าเมื่อตัวเองมีโอกาสและวาสนาได้ก้าวขึ้นสู่เบื้องสูงนะคะ อยู่ที่สูงก็ให้หันมองคนที่อยู่ที่ต่ำกว่านะคะ อย่าไปด้อยค่าคนอื่นเขา ทุกคนเกิดมาบุญวาสนามันไม่เท่ากัน ไม่มีใครอยากเกิดมาแล้ว ไม่อยากร่ำไม่อยากรวย ไม่อยากสวย ไม่อยากงามนะคะ สิ่งที่เลือกทำได้คือความดีค่ะ ความดีเท่านั้นนะคะ ทุกคนจำไว้ ความดี ความดีเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ เมื่อคนจากไปแล้วทุกคนจะพูดถึงแล้วก็ไม่ลืม ไม่ลืมคุณเลยนะคะ ชั่วกาลและนานนะคะ หากคุณไม่ใช่คนดีจริงนะคะ ไม่มีใครเขาคิดถึงหรอกค่ะนะคะ ไม่มีใครอยากระลึกนึกถึงนะคะ นึกถึงแต่ความเร็วนะคะ <laughs> เออ โอเคนะคะทุกคน ลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขความเจริญ ทุกคนทุกคนนะจ๊ะ ไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้ค่ะ บ๊ายบาย